ค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้อาจจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์วีระนะคะ ไปฟังกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดี
ค่ะ ดึกหน่อยนะคะอาจารย์คะ
ยังไงพร้อมไหม
ค่ะ ค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์โค้งสุดท้ายนะคะอาจารย์
ยัง ได้ได้
ค่ะ ให้แตกเหมือนคราวที่แล้วนะคะอาจารย์
โอเคโอเค เด็กวิ่งนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
จะให้เน้นๆเลยเอา จะมาให้เหมือนคลิปแรกมันเอาชุดเต็มมาเนาะตอนนี้จะไปตัดชุดเต็มไม่เหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
นี้ จะได้ ชุดเล่นเลยอ่ะชุดเนี้ยชุดที่เล่นได้เลย
ค่ะ
เอาบนก่อนเขียนบนไป
บน ค่ะ
บนอย่างเดียว
ค่ะ
วิ่ง9
บนวิ่ง9
วิ่ง9เอาจับคู่ไปเลย
ค่ะ
เลขดับไม่ต้องเอาเนาะเลขดับก็ให้ไปแล้ว
ค่ะ
จับคู่92 82แค่นั้นแหละ
92 82
วงเล็บ92ไว้
ค่ะ
แล้วก็3ตัวทีเนี้ย
ค่ะ
3ตัวมี192
192
692
692
092
092
มี แค่นี้แหละให้ไป3ชุดนี้เนื้อเลย
ค่ะ
วงกลม692ไว้692
692นะคะอาจารย์
โอเคนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้ก็
ล่างใช่ไหมคะอาจารย์
เอาล่างต่อไปเลย
ค่ะ ล่าง
นะ
ค่ะ
วิ่งล่าง6
วิ่งล่าง 6
จับคู่นะ
ค่ะ
63
63
36พอตัวเดียว
36ค่ะ
เห็นไหม
อาจารย์บอกว่า8กับ9มาแสดงว่าอาจารย์เลือก
เอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาเยอะ
เอา9ใช่ไหมคะนี่
หลักร้อยก็ให้ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ถูกต้อง ชอบ9
ค่ะ
มันมาบนล่างเนาะมันมาทุกงวดอยู่แล้วแหละ
อืมค่ะ
งวดที่แล้วก็0กับ2 ก็มา
0กับ 2ก็มา0เนาะค่ะอาจารย์
งวดนี้ 8กับ9งวดนี้8กับ9จะเรียก9นะ
ค่ะ
เอาเลขหลักร้อยให้ไปแล้วเนาะไม่เอาแล้ว
หลักร้อย
เอางี้ไหมจะแถมเลข ไม่มาบนล่างเนี่ยคิดสูตรขึ้นมาใหม่เข้าตลอดเลยไม่มาด้ว้ยกัน
โอ ไม่มาด้วยกันใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์จับคู่ ก็มี10ชุดเอาไหมอ่ะ10ชุดเป็นแนวทางบนล่างไม่มาด้วยกันเลยทั้งหมด
เอาค่ะอาจารย์เอา
เอาเนาะจะให้จะแถม
ค่ะ ค่ะ
เอา เลขของคู่บนล่าง
6คู่ใช่ไหมคะอาจารย์
หกคู่เลยอาจารย์ทำไว้แล้ว
ค่ะ
ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างนะแต่ด้วยนะไม่มาด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แบบสนิทเลย
ค่ะ
02
02
06
06
05ด้วย05ด้วย
05
02 05 6
จ้า
07
07
แล้วก็25
25
26
26
27
27
56
56
57
57
67มีแค่นี้แหละ10ชุดบนล่างไม่มาด้วยกันนะไหนถ้าหากเข้าอาจารย์ก็จะ
67 ค่ะ
บนล่างไม่มาด้วยกัน10ชุดเนี่ยกลับไปกลับด้วยไม่มาด้วยกันทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มีแค่10ชุดทวนใช่ไหม
ค่ะตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์นะคะ งวดประจำวันที่1 สิงหาคม 2565 บนอาจารย์ให้วิ่งที่9นะคะอาจารย์ จับคู่มี 92 กับ82
ถูกต้อง
3ตัว192 692 092อาจารย์เน้นที่692นะคะ ส่วนล่างอาจารย์ให้วิ่งที่ 6นะคะ
ครับครับ
จับคู่มี6336ชุดเดียวนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ส่วนเลขที่อาจารย์เพิ่มเติมมาคือ6คู่ที่ไม่มาด้วยกัน
ครับครับ
บนล่างนะคะ จะมี02 06 05 07 26 25 26 27
กลับด้วย
56 57 67อันนี้กลับตัวด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ อันนี้คือไม่มาด้วยกันนะคะอาจารย์คะ
ครับมีกี่ชุด
มีทั้งหมด2 4 6 8 10 10ชุดค่ะอาจารย์
10 ชุดนะ
ค่ะ
ดูมีกี่ชุดไม่มาด้วยกันไปกลับ10
มี
งวดแล้วเข้าดี
10ชุดค่ะอาจารย์ ค่ะ
02
02 06 05 ค่ะ
05 ชุด02 05 06กลับด้วยนะ
ค่ะค่ะ
บนล่างไม่มาด้วยกันนะถ้าเข้าอีกอาจารย์ก็จะให้อีก
ค่ะ
หน้าเนาะนี่ ให้ไป เป็นแนวทางก่อนเนาะ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับครับก็มีแค่นี้ว่า ก็ขอให้โชคดีกันครับ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดย้ำก่อนเพราะว่าตัวเลขมันบ่เข้ม ตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้ายของอาจารย์วีระ เพิ่นให้มา นี่คือชุดนำไป ซื้อสลากกินแบ่งเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่าไม่ต้องคิดมากอาจารย์ให้นำไปจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยว่าซั่น เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้05ตรงๆเด้ค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียว อาจารย์เพิ่นให้แบบ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เลข3ตัวเดี๋ยวแอดเขียนซ้ำก่อนเพราะว่า มันประกาศ จางนะคะ จะประกาศผิดด้าม ท่านผู้ชมทั้ง ที่เขามาเมืองนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระนะคะ ที่เพิ่นบอกว่า2ตัวมา1ตัว เขามาตลอดเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดก่อน งวดเมื่อกี้นี่ที่ออก05เพิ่นก็บอกว่า0กับ2นี่มา1ตัวแน่นอน ก็มา02งวดก่อนที่ออก17เพิ่นก็ว่า7กับ8มา1ตัวแน่นอนกับ7มางวดนี้เพิ่นบอกว่า8กับ9มา1ตัว แต่เรามักเก่าเราก็เลยเน้นที่92ให้แต่ว่า8เราก็มาให้อยู่82แต่ว่า เราบ่เน้นเราเน้น92นะคะ ท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาเอาคักๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอาจารย์วีระเพิ่นให้ด้วย ใจจริงเพิ่นให้ด้วยแบบ บ่ได้คิดอิหยังทั้งสิ้นนะคะ เราเฮ็ดให้มาคักค่ะกับท่านผู้ชมค่ะ เราคิดเราตองให้คักเราอยากให้ท่านผู้ชม ได้มีเงินกินเงินใช้ เราบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็อยากให้ แฟนคลับ FC ทั้งหลายได้มีเงิน จับจ่ายใช้สอยละว่าจังสี่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วีระอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็ที่เขามาแล้วนะคะ ที่มักที่ชอบก็จัดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามีเลขในใจถ้า บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แต่ว่าตัวเลขหน่อยๆเองสิอย่าผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบอกไว้ก่อน เพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระ มีหน่อยตัวมีหน่อยชุดนะคะ เที่ยวที่แล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นน่ะ05ตรงๆเลย เที่ยวนี้แอดก็มีความรู้สึกว่า6336ล่างนะมันน่าจะใช่นะคะ ส่วนบนแอดก็บ่รู้จักคือกันนะคะ แต่ว่า มีความรู้สึกว่าตรงใจคือ6336นะคะ ส่วนเลขข้างล่างนะคะ6ตัวเอ้ยบ่แม่น6คู่10คู่บ่แม่น6คู่โอ้แอดก็ได้เนาะ10คู่นะคะ10คู่ เป็นเลขที่บ่มานำกันเพิ่นว่าจังซั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นเลขที่ไม่มาด้วยกันมี02 06 05 07 25 26 27 56 57 และก็67เพิ่นบอกว่ามันเพิ่นมึงมาหลายงวดแล้ว มันบ่มานำกัน งวดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดมาให้แอดได้เอาลงให้ท่านผู้ชมได้นำไปเปรียบเทียบได้นำเปรียบเป็นแนวทาง เพื่อจะได้บ่ได้เปลืองงบเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยนะคะนำตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระไปเฮ็ดการบ้านไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังหวยลาวพัฒนาออกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ